สวัสดีค่ะ ที ที บี ยินดีให้บริการวันนี้คุณลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
พอดีว่าสนใจอยากจะสมัครบัตรเครดิตนะคะตอนนี้มีตัวอ่าอะไรแนะนำบ้างคะ
อ๋อบัตรเครดิตนะคะยินดีค่ะจะรบกวนขอบัตรประชาชนของคุณลูกค้านะคะ ค่ะ อ่าคุณสุชาดานะคะรบกวนดึงแมสให้หน่อยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ก่อนจะอ่าแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะขออนุญาตแนะนำตัวพร้อมแจ้งเลขที่ใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะดิฉันนางสาวฐปนีย์ จอสูงเนินเลขที่ใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยห้าเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดค่ะตามเอกสารด้านหน้านะคะลูกค้าค่ะ ก็อ่าตัวนี้ขอสอบถามข้อมูลนะคะคุณลูกค้ามีมีบัญชีกับทาง T T ที ที บี อยู่นะคะ
นี่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวขอขอดูข้อมูลนะคะ อ๋อลูกค้ามีบัญชี All Fix กับทาง ที ที บี อยู่แล้วก็เป็นบัญชี No Fix นะคะแล้วอ่าขอสอบถามข้อมูลนะคะคุณสุชาดาตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
พนักงานบริษัทนะคะตอนนี้อ่าตอนนี้ทำพนักงานบริษัทอายุงานประมาณกี่ กี่ปีแล้วคะ
สองสามปีค่ะ
อ๋อค่ะตอนนี้อยู่อยู่บริษัทที่นี่ไหมคะ อยู่บริษัทอะไร
อยู่อยู่ จี พี ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ขออนุญาตแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์บัตรเครดิตกับทาง ที ที บี นะคะตอนนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าดู Product Catalog กับทางธนาคารนะคะ เดี๋ยวขอเปรียบเทียบในส่วนของบัตรเครดิตนะคะเพราะว่าของเราจะมีบัตรเครดิตด้วยกันอยู่ที่สามอ่าห้าบัตรด้วยกันนะคะตัวนี้ก็ อ่า จุดเด่นของแต่ละบัตรจะแตกต่างกันออกไปนะคะอย่างบัตรตัวแรกอะค่ะเป็นบัตรอ่า ที ที บี Absolute นะคะตัวนี้ตัวนี้ก็จะเน้นสะสมคะแนนนะคะ ที ที บี Reward Plus ตัวเนี้ยอย่างเช่นใช้ทุกการใช้สิบบาทก็จะสะสมอยู่ที่หนึ่งคะแนนนะคะตัวนี้หรือสิบบาทสะสมสองคะแนนเนี้ยค่ะก็คือตัวแล้วตัวนี้ก็จะมีฟรีค่าธรรมเนียมอ่า flat rate นะคะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของยอดค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็สิทธิประโยชน์ในการใช้ห้องรับรองสนามบินนะคะกว่า หนึ่งพัน กว่ากว่าแห่งทั่วโลกเลยนะคะตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้นะคะในส่วนของ อ่าค่าธรรมเนียมนะคะจะมีฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าของบัตรปีแรกอะค่ะแล้วก็แต่ว่าจะมีค่าธรรมเนียมรายปีอยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะตัวนี้ จะฟรีเฉพาะปีแรกเข้านะคะแล้วก็ในส่วนของการแบ่งจ่ายโซกูดก็สามารถที่จะเลือกการแบ่งจ่าย อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนได้นะคะพิเศษของบัตรเรานะคะตัวนี้แล้วก็สามารถเลือกจะผ่อนหกหรือสิบเดือนในอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะคะตัวนี้แล้วก็อีกบัตรถัดไปนะคะบัตรที่สองจะเป็นบัตร ที ที บี So Smart นะคะตัวนี้ก็คือตัวนี้จุดเด่นของของบัตรตัวนี้ก็คือจะมีเงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้าบัญชีเงินฝากก็จะเป็นเงินฝาก No Fix ที่คุณสุชาดามีอยู่กับทางธนาคารนะคะตัวนี้ก็จะให้ สูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาทต่อบัตรต่อรอบบัญชีเลยนะคะตัวนี้แล้วก็ ในส่วนของค่าธรรมเนียมนะคะตัวนี้จะพิเศษก็คือจะมีจะเป็นฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าธรรมเนียมรายปีเลยนะคะลูกค้าตัวนี้แล้วก็ยังสามารถเลือกที่จะแบ่งจ่าย โซกูดได้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนหรือเลือกเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษ หกเดือน สิบเดือนอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวนี้แล้วก็บัตรถัดไปนะคะตัวนี้จะเป็น ที ที บี So Fast นะคะ So Fast ตัวนี้จะพิเศษอยู่ที่ก็คือรับคะแนนสะสมนะคะทุกการใช้สิบบาทก็คือจะได้รับหนึ่งคะแนนสูงสุด สองหมื่น คะแนนเลยนะคะต่อบัตรต่อรอบบัญชีนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ในส่วนของค่าธรรมเนียมก็คือจะฟรีค่าธรรมเนียมทั้งแรกเข้าและรายปีนะคะแล้วบัตรถัดไปนะคะจะเป็น ที ที บี Social นะคะ Social ตัวนี้จะ จุดเด่นของบัตรนะคะก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมในการเบิกถอนเงินสดเรื่องล่วงหน้านะคะปกติก็จะมี เสียค่าธรรมเนียมที่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้จะฟรีเลยนะคะตัวนี้แล้วก็ กรณีที่ว่าเป็นลูกค้ารายใหม่นะคะอย่างที่คุณสุชาดามาสมัครวันนี้ก็คือจะคิดอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในรอบบัญชีก็คือ หนึ่งถึงสาม นับจากวันที่ได้รับการอนุมัติบัตรนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ยังได้รับเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากดอกเบี้ยที่เรียกเก็บนะคะตั้งแต่รอบบัญชี ที่สี่เป็นต้นไปนะคะตัวนี้เมื่อมีการชำระขั้นต่ำหรือมีการชำระบางส่วนนะคะ แล้วก็อีกบัตรถัดไปนะคะตัวนี้จะเป็นบัตร ที ที บี Royal Top Bar นะคะตัวนี้จะเน้นสะสมคะแนนเหมือนกันทุกการใช้สิบบาทก็คือสะสมหนึ่งคะแนนสูงสุด สองหมื่น คะแนนต่อบัตรต่อรอบบัญชีเช่นกันนะคะตัวนี้ก็ ตัวนี้จะ เป็นบัตรสำหรับข้าราชการ ทหารนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะฟรีค่าธรรมเนียม บัตรเหมือนกันนะคะทั้งแรกเข้าและรายปีนะคะ คุณสุชาดามองเป็นบัตรตัวไหนที่เหมาะสมกับคุณสุชาดาดีคะ
อืมสนใจตัวโซฟาค่ะ
โซฟาสนะคะตัวนี้โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ลูกค้าดูเป็น sales sheet นะคะ เดี๋ยวขอแนะนำในส่วนของ บัตร ที ที บี So Fast นะคะตัวนี้ อ่าบัตร ที ที บี Sofa ตัวนี้นะคะก็จะเน้นรับคะแนนนะคะทุกการใช้ สิบ บาท ก็คือสูงสุดสะสมให้อ่าสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น คะแนนต่อบัตรต่อรอบบัญชีเลยนะคะตัวนี้ แล้วก็วงเงินบัตรเครดิตนะคะ วงเงินตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งล้านบาทในการอนุมัตินะคะตัวนี้ กรณีถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะคะ หรือไม่เคยถือบัตรมาก่อนตัวนี้ค่ะ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนน้อยกว่า สามหมื่น บาท วงเงินสูงสุดที่อนุมัติไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ และถ้ารายได้เฉลี่ยต่อเดือนตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไป วงเงินสูงสุดไม่เกิน สาม เท่าของอ่ารายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะคะตัวนี้ ค่ะ แล้วก็ กรณีเป็นลูกค้าเก่าก็คือ ลูกค้าที่เคยมีบัตรเครดิตกับทาง ที ที บี อยู่แล้วนะคะ วงเงินสูงสุดนะคะเดิมอะค่ะจะไม่เกิน สาม เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนตรงนี้นะคะ และในส่วนของอัตราดอกเบี้ยของบัตรนะคะ ตรงนี้อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ กรณีชำระคืนขั้นต่ำหรือชำระคืนบางส่วน หรือไม่ได้ชำระจะถูกคิดดอกเบี้ยจากจำนวนเงินทั้งจำนวนที่ค้างทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ และกรณีเบิกถอนเงินสดล่วงหน้า จะเริ่มคำนวณดอกเบี้ยนับจากวันที่ทำรายการถอนเงินสดนะคะ จนถึง วัน อ่า จน จนถึงวันชำระเงินครบตามจำนวนเบิกถอนนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ แล้วก็ กรณีที่ท่านมีการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้านะคะ จากบัตรเครดิต และมีการชำระคืนภายในวันเดียว ธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นเวลาหนึ่งวันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ หลักการผ่อนชำระนะคะ คุณลูกค้าก็คือระยะเวลาผ่อนชำระคืนโดยปลอดดอกเบี้ยนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบ วัน นับจากวันที่สรุปยอดรายการ หากชำระเต็มจำนวนในในวันตามวันที่ครบกำหนดนะคะ ก็จะไม่มีจะไม่คิดอัตราดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะชำระหนี้เต็มจำนวนตามยอดแจ้งในในใบแจ้งค่าใช้จ่ายนะคะ หรือสามารถที่จะชำระเป็นขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินในใบแจ้งยอดได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ตัวอย่างในการคำนวณอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็จะเป็น กรณีที่ลูกค้าชำระขั้นต่ำหรือหรือเป็นการชำระบางส่วนนะคะ เช่น ตัวนี้เดี๋ยวให้คุณสุชาดาดูรายละเอียดนะคะ เช่นถ้ามีการ การใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หากสรุปยอดบัญชีอะค่ะ วันที่ ยี่สิบ ยกตัวอย่างนะคะ วันที่ ยี่สิบ ของของเดือนตัวนี้ แล้ววันที่เราได้ทำการบันทึกรายการก็คือวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนะคะ ยอด หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และ ภายใน ยี่สิบห้า วันดอกเบี้ยนะคะ ที่จะเกิดนะคะ อย่างเช่น หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขให้ลูกค้าดูเนาะ อย่างเช่น หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยที่คิดก็คือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ระยะเวลา ยี่สิบห้า วันนะคะ ยกตัวอย่างก็และหาร สามร้อยหกสิบห้า วัน อัตราดอกเบี้ยที่ที่คิดก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า บาท ห้าสิบเก้า สตางค์นะคะ ตัวนี้ ก็จะปรากฏในใบแจ้งยอดนะคะ หรือถ้าเป็นกรณีที่ว่าลูกค้าชำระขั้นต่ำอะค่ะ ขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือยกตัวอย่างนะคะ ห้าร้อย บาทตัวเนี้ย ระหว่างวันที่เช่นลูกค้ามีการใช้จ่ายวันที่ สิบ นะคะ แล้วก็ สิบเก้า วันสมมตินะคะ ก็จะคิดอัตราดอกเบี้ย หนึ่งหมื่น บาท คูณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คูณระยะเวลาวันนะคะ ก็คือ สิบเก้า วัน หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสองเก้า นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกรณีที่ลูกค้าชำระขั้นต่ำมาเนาะ ห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้สมมุติระยะเวลา สิบเอ็ด วันนะคะ หนึ่งหมื่น บาทก็จะลบด้วยขั้นต่ำนะคะ หากขั้นต่ำที่ลูกค้าฝากมีการจ่ายชำระแล้วก็คูณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยนะคะ และ ระยะเวลา สิบเอ็ด วันนะคะ อันนี้เป็นยกตัวอย่างเนาะ หาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ อัตราดอกเบี้ยจะถูกคิดอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดแปดหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ค่ะ และอัตราดอกเบี้ยหรือเบี้ยปรับกรณีผิดนัดชำระนะคะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ตัวนี้ สำหรับคุณสมบัติในการสมัครบัตรเครดิตนะคะ เกณฑ์รายได้นะคะ ตัวนี้ กรณีผู้ถือบัตรมีสัญชาติไทยนะคะ ก็คืออายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ เป็นพนักงานประจำนะคะ อย่างเช่นคุณสุชาดาเป็นพนักงานประจำอยู่เนาะ รายได้ขั้นต่ำก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีเป็นเจ้าของกิจการนะคะ รายได้ขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ สำหรับพนักงานที่เป็นพนักงานประจำค่ะ อายุงานก็คือจะเป็น สี่ เดือนขึ้นไปนะคะ แต่ว่าคุณสุชาดาเกินแล้วเนาะตัวนี้ค่ะ แล้วก็เจ้าของกิจการก็ต้องประกอบกิจการอยู่ที่ สอง ปีขึ้นไปค่ะ ตัวนี้ หากเป็นกรณีเป็น หลักเกณฑ์นะคะ ในในกรณีถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ที่สามารถที่จะสมัครบัตรเครดิตกับทางเราได้นะคะ ก็อายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน อายุงาน สี่ เดือนขึ้นไป มี work permit มีเอกสารแสดงว่าทำงานในบริษัทอย่างเช่น ที ที บี Corporate Bank อย่างเงี้ยค่ะเนาะ ที่อยู่ในเครือของของทางประเทศไทยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ถ้าเป็นหลักเกณฑ์อ้างอิงเงินฝากนะคะ อายุก็จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงเก้าสิบเก้า ปีนะคะ ในกรณีอ้างอิงเงินฝาก แล้วก็ผู้สมัครจะต้องเป็นสัญชาติไทย แล้วก็มีภูมิภูมิลำเนาที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ มีทรัพย์สินสุทธินะคะ หรือมีเงินฝากกับทางธนาคารตัวนี้นะคะ มียอดฝากประจำก็คือไม่น้อยกว่า ห้าแสน บาทนะคะ แล้วก็เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า หก เดือนนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ หรืออาจจะเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ เป็น อ่าบัญชีกองทุนกับทางธนาคารนะคะตัวนี้หรือมีการซื้อหุ้นกู้ไว้กับทางธนาคารตัวนี้ก็จะสามารถใช้สิทธิ์หลักเกณฑ์อ้างอิงเงินฝากได้นะคะตัวนี้ ขอแจ้งเป็นค่าบริการหรือเกี่ยวกับบัตรเครดิตนะคะตัวนี้ก็คืออ่าบัตรเครดิต ที ที บี อ่าโซโซสมาร์ทอ่าโซฟาตัวนี้นะคะจะไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าธรรมเนียมรายปีนะคะหรือถ้าเป็นทั้งบัตรหลักและบัตรเสริมถ้ากรณีเราทำบัตรเสริมนะคะก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะคะตัวนี้แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมในการออกบัตรใหม่หรือบัตรชำรุดสูญหายนะคะตัวนี้แล้วก็การขอรหัสอ่าใหม่หรือขอรหัสทดแทนตัวนี้ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้าค่ะที่แจ้งเมื่อสักครู่ก็จะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวนี้ค่ะตัวนี้แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการติดตามทวงถามหนี้รอบบัญชีละหนึ่งร้อยบาทต่อต่อบัญชีนะคะตัวนี้แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการขอสำเนาอ่าบันทึกสินค้าหรือบริการนะคะจะอยู่หรือเป็นเป็นสลิปนะคะตัวนี้จะอยู่ที่สองร้อยบาทต่อครั้งนะคะตัวนี้ และกรณีค่าค่าบริการในการค่าอ่าค่าเบิกถอนเงินสดหรือสกุลเงินต่างประเทศไม่เกิน สองจุดห้า เรียกเก็บเป็นเงินบาทไทยนะคะตัวนี้แล้วก็ และการคิดอัตราดอกเบี้ยเบิกถอนเงินสดล่วงหน้านับตั้งแต่วันทำรายการเบิกถอนนะคะจนวันที่ธนาคารได้รับชำระเงินครบตามที่วันเบิกถอนนะคะตัวนี้ ขอแจ้งเป็นค่าธรรมเนียมในการชำระนะคะตัวนี้ ชำระผ่านสาขาและช่องทางการชำระเงินนะคะก็จะเป็น ที ที บี ก็คือจะไม่คิดค่าธรรมเนียมถ้าลูกค้ามีการชำระผ่านช่องทางของธนาคาร ที ที บี นะคะแล้วก็ชำระ ไม่ว่าจะเป็นผ่านสาขาหรือชำระเป็นการโอนหักจากบัญชีออมทรัพย์อย่างเงี้ยนะคะหรือตัวนี้สามารถที่จะหักผ่านบัญชีออมทรัพย์อัตโนมัติได้แล้วก็ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สาขาหรือ หรือ ซี ดี เอ็ม ของ ที ที บี นะคะตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะเลือกชำระผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งหรือแอป ที ที บี Touch คุณลูกค้ามีใช้แอป ที ที บี Touch อยู่ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะชำระได้ตัวนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็ ยังสามารถที่จะเลือกผ่านชำระ ชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ด้วยนะคะยอดชำระไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพัน บาทต่อรายการตัวนี้ค่าธรรมเนียม สิบห้า บาทต่อรายการนะคะตัวนี้หรือสำหรับเขตกรุงเทพหรือปริมณฑลและ จะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อรายการนะคะตัวนี้หรือสามารถเลือกชำระที่ Tesco Lotus ได้ยอดชำระไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รายการสูงสุด สอง ครั้งต่อวันนะคะตัวนี้จะคิดค่าบริการอยู่ที่ สิบ บาทต่อรายการทั่วประเทศนะคะหรือเป็นที่ Big C ก็สามารถชำระได้เช่นกันนะคะอยู่ที่ยอดไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพัน บาทต่อรายการอันนี้จะคิดค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สิบ บาทนะคะ อ่าหรือที่ไปรษณีย์ก็สามารถชำระได้นะคะไปรษณีย์ไทยยอดชำระไม่เกิน ห้าหมื่น บาทรายต่อรายการนะคะสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ต่อวันต่อบัตรนะคะตัวนี้ค่าบริการจะอยู่ที่ สิบ บาทนะคะตัวนี้แล้วก็หมายเหตุนะคะควรระวัง ในก่อนวันครบกำหนดชำระอย่างน้อยสองวันนะคะตัวนี้ ข้อควรระวังในเรื่องสำคัญนะคะตัวนี้ ข้อแนะนำและคำเตือนนะคะ แนะนำว่าท่านจะต้องดูแลรักษาบัตรเครดิตและรหัสเป็นอย่างดีนะคะและต้องไม่เปิดเผย บัตรหรือรหัสให้กับบุคคลอื่นทราบนะคะตัวนี้ค่ะแล้วก็กรณีที่ท่านต้องการยกเลิกบัตรหรือบัตรสูญหายใดๆนะคะจะต้องรีบแจ้งโทรโทรแจ้งหรืออายัดทันทีนะคะผ่าน ที ที บี Call Center หนึ่งสี่สองแปด นะคะตัวนี้ค่ะแล้วก็กรณีที่ว่า แจ้งบัตรยกเลิกบัตรหลักหรือ บัตรถูกยกเลิกด้วยเหตุผลใดๆกรณีบัตรเสริมทุกกรณีก็จะถูกยกเลิกไปด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้ากรณีมีบัตรเสริมนะคะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะกรณีที่ท่านมียอดค้างชำระมียอดค่าใช้จ่ายใดๆของบัตรเครดิตนะคะรวมกันเป็นระยะเวลาสองรอบบัญชีติดต่อกันนะคะธนาคารขอสงวนลิขสิทธิ์ในการยกเลิกบัตรบริการใดๆของ บัตรเครดิตนะคะ โดยจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยและเงินต้นที่ชำระทั้งหมดนะคะตัวนี้ค่ะแล้วก็ ตัวนี้นะคะธนาคารขอสงวนลิขสิทธิ์ในการระงับหรือยกเลิก การใช้วงเงินบัตรหากท่านไม่ชำระหนี้ที่คงค้างนะคะณวันที่ครบกำหนดชำระนะคะแล้วก็ในกรณีที่บัตรเครดิตสูญหายหรือถูกขโมยหรือตกไปอยู่กับผู้อื่นนะคะท่านจะต้องแจ้งให้ธนาคารทราบเพื่อให้ระงับบัตรทันทีนะคะตัวนี้ซึ่งธนาคารจะรับผิดชอบในภาระหนี้ที่เกิดขึ้นหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนการรับแจ้งนะคะและได้วางสายผ่านพ้นไปแล้วในระยะเวลาห้านาทีนะคะตัวนี้ แต่สำหรับภาระหนี้ใดๆที่เกิดขึ้นระหว่างที่บัตรสูญหายหรือบัตรถูกขโมยหรือตกไปอยู่กับผู้อื่นนะคะท่าน ที่ท่านได้ทำการแจ้งธนาคารไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามท่านจะยังคงได้รับผิดชอบภาระหนี้ต่อที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะตัวนี้ค่ะ และถัดไปนะคะขอแจ้งให้ ให้ชำระหนี้หรือค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะท่านได้รับใบแจ้งยอดค่าค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตใบกำกับ ภาษีอย่างย่อใบลดหนี้หรือธนาคารได้แจ้งให้ท่านทางไปรษณีย์นะคะซึ่งรายละเอียดต่างๆก็จะเป็นสามารถเช็คยอดได้ยอดที่ค้างชำระยอดที่ต้องชำระนะคะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะคะตัวนี้หรือค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะตัวนี้ก็จะสรุปในใบแจ้งยอดให้แต่ละรอบบิลนะคะตัวนี้แล้วก็การแจ้งชำระจากลูกค้านะคะข้อมูลยอดเงินที่ชำระระบุ ในใบแจ้งยอดค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตนะคะตัวนี้ก็จะมีการส่งให้กับลูกค้านะคะในใบแจ้งยอ ต่างๆ การเปลี่ยนแปลงหรือเงื่อนไขการบริการหรือแจ้งเตือนสำหรับอ่า แจ้งเตือนที่สำคัญต่างๆนะคะ หากธนาคารมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ และการบริการ ตัวนี้เราก็จะมีการแจ้งสื่อสารให้กับลูกค้าทราบนะคะ อันเป็นสาระสำคัญมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆล่วงหน้า ก็คือจะมีระยะเวลาที่แจ้ง อ่าเช่น สามสิบ วันผ่านช่องทางต่างๆของธนาคารนะคะ ตรงนี้ หากหากลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลอาชีพหรือสถานที่ทำงานนะคะ ก็คือหรือเป็นเบอร์มือถืออ่าลูกค้า ต้องแจ้งให้ธนาคารทราบทันทีผ่านช่องทางของธนาคารนะคะตัวนี้ และช่องทางในขอแจ้งช่องทางในการติดต่อร้องเรียนนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คุณสุชาดาสามารถที่จะ เข้าไป มีสามช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมี เว็บไซต์ ที ที บี แบงก์ ดอท คอม นะคะ หรือติดต่อที่สาขาได้นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น call center หนึ่งสี่สองแปด นะคะตัวนี้ค่ะ และกรณีข้อร้องเรียนใดๆก็สามารถแจ้งร้องเรียนได้ที่ call center หนึ่งสี่สองแปด หรือ ที ที บี ทุกสาขานะคะ ข้อควรระวังนะคะ บัตรเครดิตเปรียบเสมือนการกู้ยืมเงินของธนาคารหากต้องชำระเต็มจำนวนหรือถ้ามิได้ชำระจะถูกคิดดอกเบี้ยจากจำนวนเงิน ที่ค้างทั้งหมดนะคะ นับจากวันที่ธนาคารบันทึกรายการ หรือวันที่ท่านได้ทำการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้าแล้วแต่กรณีนะคะตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นเอกรายละเอียดของบัตรเครดิตโซฟาสนะคะ อันนี้เป็น เอกสารให้คุณลูกค้านะคะ คุณสุชาดามีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ หรือวันนี้จะ สนใจสมัครด้วย หรือว่าจะเอาเอกสารไปดูก่อนคะตรงนี้
สมัครหรือเอาเอกสารต้องใช้อะไรบ้างนะคะ
อ๋อ เอกสารที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีเป็นบัตรประชาชนนะคะ เป็นสลิปเงินเดือน แล้วก็ statement ค่ะ สลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือน statement สามเดือนได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบเอกสารนะคะ ค่ะ ก็อ่า อันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าเป็น เซ็นใบสมัครนะคะตัวนี้ อันนี้เป็นใบสมัครบัตรเครดิตนะคะ ให้ลูกค้าเซ็นเอกสารขออธิบายในส่วนที่ที่ลูกค้าเซ็นเอกสารนะคะ ก็จะมีลงนาม ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นผู้กู้ผู้กู้หลักนะคะ ตัวนี้แล้วก็ อ่าก็จะมีลงนามในส่วนของตัวนี้เป็น แบบจำลองข้อมูลด้านเครดิตนะคะ ก็คือจะเป็นการจำลองทางธนาคารก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลเพื่อจำลองในการอนุมัติเครดิตให้กับลูกค้านะคะตัวนี้ แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งจะเป็น เอ็น ซี ดี นะคะ หนังสือให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูล ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นการตรวจเช็คข้อมูลนะคะ เพื่อเป็นการอนุมัติสินเชื่อบัตรเครดิตเช่นกันนะคะ แล้วก็อีกข้อมูลถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น พี ดี พี เอ ก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะคุณลูกค้า ส่วนที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดของคุณลูกค้านะคะ ก็คือทางธนาคารก็จะอันนี้จะเป็นพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ธนาคารก็จะเป็นการวิเคราะห์วิจัยตลอดจนนำเสนอผลิตภัณฑ์และการบริการต่างๆให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ซึ่งเป็นซึ่งเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้อันนี้ลูกค้าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นข้อมูลทางการตลาดนะคะจะเป็นบริษัทที่เป็นในเครือกับทางธนาคารนะคะเป็นพันธมิตรกับทางธนาคารอย่างเช่นบริษัทซิกน่าประกันภัยบริษัทพรูเดนเชียลประกันชีวิตบริษัทธนชาตประกันภัยอะค่ะก็คืออ่าตัวนี้จะเป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์ตลอดจนการบริการต่างๆทางการเงินให้กับลูกค้าโปรโมชั่นอ่าต่างๆให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ลูกค้าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ นี้ข้อมูลครบถ้วนนะคะตัวนี้ค่ะอันนี้เอกสารให้กับเป็น sales sheet ให้กับลูกค้านะคะเป็นรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าได้ทำการสมัครนะคะตัวนี้ค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ระยะเวลาในการอ่าเดี๋ยวยังไงเราจะโทรแจ้งลูกค้าเป็นระยะระยะนะคะในการสมัครครั้งนี้นะคะก็คือระยะเวลาไม่เกินเจ็ดวันนะคะตัวนี้ค่ะ อันนี้บัตรประชาชนนะคะ ค่ะ ลูกค้ามีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะขอบคุณที่ไว้วางใจให้ ที ที บี ได้ดูแลนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ